เดี๋ยวไปเรียกเพื่อนก่อน วันนี้คือมีเพื่อนไปด้วยอีกคนหนึ่ง เพื่อนเรากักตัวเสร็จแล้วนะคะเคาะประตูเลยก๊อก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  เสร็จหรือยังคนสวย โอเค วันนี้ก็จะไป รับบัตรเอเลี่ยนการ์ดก่อนเนาะแล้วก็จะพาเพื่อนไปทำสวยนะคะเพื่อนพอหมดกักตัวปุ๊บก็คือนัดหมอทำหน้าเลยนะคะนัดหมอฉีดหน้าเลยเพราะนั้นเราก็จะพาเพื่อนไปทำสวยด้วยนี่สวยแค่ไหนทำใจดู โอ้ยทุกคนเกือบลืมคือเราต้องไปไปรษณีย์ก่อนนะคะเดี๋ยวไปแวะส่งของให้เพื่อนก่อน เมื่อวานคือไปส่งมาแล้วแต่ว่า มันเป็นวันหยุดไปรษณีย์ปิดหมดเลยนะคะก็เลยต้องไปส่งวันนี้ เหนื่อยเดี๋ยวแวะไปส่งก่อนแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวจะรีบไปเลย โอ้ยทุกคนคือมันร้อนมากแดดมันร้อนมากตอนแรกนึกว่าอุ้ยหน้าร้อนใกล้จะหมดไปแล้วยังแต่มันยังอยู่นะทุกคน ระวังชน โอ้ยร้อนมาก เฮ้ยร้อนมากถึงแล้วค่ะทุกคน เข้าไปข้างในก่อนนะ เช็คอินก่อนนะทุกคน 아, 죄송, 죄송한데 저 어, 외국인 등록증 받으러 왔는데 어디로 가야 돼요?
외국인 등록증 받으러 오신 거예요?
네.
들어가셔서 일 번 창구.
หนึ่งนะคะแล้วก็ห้องมันจะอยู่ทางซ้ายมือเดินเข้ามาห้องทางซ้ายมือแล้วก็เข้าที่เคาน์เตอร์ที่หนึ่งบอกว่ามารับบัตร Alien Card เนาะเจ้าหน้าที่ก็จะกดบัตรคิวให้แล้วก็นั่งรอนะคะรอเรียกได้เลย ไหน เติมที่เลยทำไมหน้าอ้วนขนาดนี้อ่ะ อ้วนของจริงไม่ได้อ้วนขนาดนี้ ทุกคนได้บัตรมาแล้วค่ะในที่สุดนะคะรอมาเดือนอุ๊ยไม่ให้ดูรูปหน้าอ้วน หน้าแบบอ้วนมาก ได้สักทีเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปจองวัคซีนกันนะคะ อุ้ยไม่ชอบอ่ะรูปแบบไม่สวยเลยอ่ะ เฮ้ย หนหวย
마스크를 착용하세요.
วันนี้จะมาฉีดอะไรอ่ะ โบท็อก ฟิลเลอร์ฟิลเลอร์คืออะไร
แบบว่าเติมเต็มมาสารเติมเหมือนปากอะปากปากเล็กใช่ปะ
ให้มันออก อ่า
ฉีดให้ปากเป็นทรง
อ่า
ชั้นสอง
문이 닫힙니다. 이 층.
ขอให้สวยวันสวยคืนนะจ๊ะ เราจะสวยได้ก็ต่อเมื่อเรามีเงิน โอ้โห คนเยอะมาก คนเยอะมาก
อืม
ทุกคนทุกคน
ตอนนี้เราถึงแล้ว
อือฮึ
รอคิวอยู่จ้า
จำชื่อตัวเองได้ใช่ไหมใส่อะไรไปถ้าเขาเรียกอะ <laughs> ทิงกี้โอเค รอคิวก่อนนะคะคือคนคนแบบเยอะมากจริงๆ แต่ว่าเพื่อความสวยเพื่อนเราเรารอเพื่อนได้เพื่อให้เพื่อนเราสวยเราเราเรารอ
เพื่อความสวยต้องทนค่ะ
เรารอได้อืม
ตอนนั้นเป็นฟิลเลอร์อันนี้มีแบบอาการแพ้หรืออะไรไหมคะ ไม่ ไม่มีเนาะ แล้วก่อนหน้านี้เคยฉีดเหมือนเนโรมิสมา
อุ้ยทุกคนฝนตกค่ะ <laughs> แล้วไม่มีใครเอาร่มมาเลยคือเมื่อเช้าจะหยิบมาแล้วแต่ว่าลืมเดี๋ยวพาเพื่อนไปซื้อยาก่อนนะคะ
จะเป็นขึ้นทางตรง
โอ้ยเปียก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 ทุกคนคือเปียกค่ะ สวีทสวีทหวานแหววกันสองคนท่ามกลางสายฝนนะคะ
เปียกใส่กูเลยร้องเพลงอันหนึ่งอะค่ะ
เราจะกินอะไรกันก่อนแบบ
ยังไม่รู้
เลือกประเภทอะ
อยากกินอาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นโอเค มันจะได้เล็งถูกร้าน
ไม่ก็ พูดมาสามวันแล้วยังไม่ได้กินเลยอาหารญี่ปุ่น
ไหนโชว์หน้าอันอวบอิ่มดิ
ตึงนะตึงนะ
เฮ้ยอันนี้อร่อย อืม เหนื่อยมากเลยค่ะ ฝนก็ตก <laughs> เดินก็ไกล โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวปิดคลิปไว้แค่นี้นะคะ แยกย้ายพักผ่อนก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ